ลานกางเต็นท์ที่นี่จะอยู่ด้านล่างนะครับ ต้องเดินลงบันได โอ้แต่วิวสวยนะ โอ้โหน้ำใสมากเลยครับ มีสะพานฝั่งนู้นอีกเป็นเกาะกลางน้ำนะ เดี๋ยวเราข้ามสะพานไปกันดีกว่าครับ โอ้โหน้ำใสมากๆเลย โอ้โห น้ำใสมากครับ ใสแบบเห็นปลาเลยอ่ะ ไม่รู้กล้องถ่ายติดเปล่า เนี่ยปลาว่ายอยู่นะครับ โหน้ำใสมาก ข้างหน้ามีแก่งน้ำตก เดี๋ยวไปเล่นกันดีกว่า